จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมัน <ฮะ S 1> ปวดมากนยย<ฮ>ะโยมสองข้างเลยมันจะสึกวันเดินดีอเดินไม่ค่อยเสียวะใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกาย เรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข่งแรงอะ่ะลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกสามสองบอกแม่นั่งขัดตมาดได้แล้วนะไหนลองทำดูสิคะว่ากด้หรือเปล่าแม่นั่งขัดตมาดได้แล้วนะโอ้โหนี่ผลรับสุดยอดมากเลยสั่งมากล่องที่สองก็รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินกบแก็บกับแก็บนะคะเสียงบัแก๊บเป็นยังไงบ้างเ่ากบแก็บนี่้มั่นใจไหมคะว่าดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะเชื่อค่ะ ข้าวี่บูนดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะอืเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเองใช่เราต้องลองฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะฟังอย่างเดียวไม่รู้ฉันเราหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะไม่ผิดดีใช่ดีขึ้นมาเออบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะนี่นะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานใช่เสียงจากผู้ใช้จริงใช่บอกคิดมาตั้งนานมันน่าก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่าเออมันจะได้ไม่ต้องทรมาออาาามก็ผู้แปลษพระ์ทรมา โยมอันนี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาจจะมาก็ขอขอบอกโยมแล้วกันนะก็ลองดูโยมจริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมตรงข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมมันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบปวดแบบอยากจะทุบหัวเก่าจริงๆริ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับะะทุกท่านเข้าสู่ช่องชาแนลดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดบางเพง็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะตอนนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่าหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นวัสการค่ะหลวงพ่อขอกอดขอเจริญพรนิยมนะอาจ์มาก็พันอุปัจคุณอาตัมโมวัดที่จำมรันสาโยงแล้วมาที่ิบพรรษานิยยนะค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะตอนนี้68ดอยู่ตอนที่จะหลวงพ่อจะฉันติดพันตัวทีบูนะคะหลวงพ่อมีการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะจะปวดทั่วเขานี้ทั้งสองทั้งสองขานิยมนะคะ เริ่มปีสี่ถูกการจะเริ่มประมาณสิบปีแล้วที่ปวดมาหัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าข้อเท้าก็ข้อเท้าข้อเท้าจะถ้าเดินเด็กมากๆแล้วจะจะเดินลําบากมันก็สันลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม่ลวกหรืออลไรเข้าไปแทงเนี่ก็อ๋อค่ะก็อาตมาก็จะื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาเป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะประมาณอาการสิบปีตั้งยูสิบสามปีแล้ว 13าปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษาอย่างไรบ้างคะก็ผวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาแล้วก็ลองดูค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์ก็หายมั่งไม่หายมั่งนี่ยงยงไม่หายบ้างใช่ไหมคแล้วหลวงพ่อรู้จักสิ์ธิบลินี้ได้ยังไงคะก็ได้ดูอ่า u t u b e ของอัตมาก็ลองไปดูเรื่องกับประดีเจอเจอมาสิบกวันทแล้วนะแล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุกละคะ อ่าจังเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่งค่ะก็ลองดูเลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นพุกสัมภาษณ์หลายคนนะคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะก็ก็ดีประมาณผ่นไปสองกองก็สิบกว่าและสิบกว่าสิบกว่าสองแล้วก็เริ่มดีดีขึ้นนะมันดีขึ้นยังไงคะ ก็าอ,อาการ,รเขาก็ดีึ้นนะนวาา่าสึกวันเดินดีเดินไม่ค่อยเ,อเอสียวนะซองหลวง,ลง,ลงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะดีโยูตร<ด>เข้มข้นดีมากค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะกินมาสิบปีสิบวันก็ยังออดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ําประมาณครึ่งแก้วน้าเย็นนะคะเน้นน้ําเย็นนะคะน้าเย็นเราปกตินี้เลยนะคะจะเป็นน้ําเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ําแช่ในตู้เย็นก็ได้ น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะแล้วเราก็มาแกะตัวดีบูลนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ําแล้วนะคะวิธีการทันง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูลลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะว่เาเราใส่สารสกัดเข้มข้น,นนะคะแล้วก็คน,นะคะ่ะคนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความกังวลว่าเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างงี้ค่ะไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะอ่านะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันใี่ดูแล้วเนาะนี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะละลายง่ายนะคะดีบูนละลายง่ายมากๆเลยนะคะนะะคเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะเป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะฉันง่ายนะคะหมดแล้วนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉันง่ายไหมคะฉันง่ายยมคุงมไหมคะไม่ไม่มีคม้มข่าวไหมคะไม่มีขาวไม่มีขาวไม่มีขมทานง่ายแล้วก็เห็นผลไปใช่ไหมคะใช่ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยค่ะค่ะสําหรับ คลิปวันนี้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าะค,ะคุณจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า,าหลายๆท่านแล้วล่ะนะคะเพราะว่าบุ๊เองนะคะเป็นคนที่มีเคสสัมภาษณ์นะคะเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะหลวงพ่อนะคะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริงฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่หลวงพ่อ,อบอกว่าเป็นยังไงคะอบอกญาต<อ>ิโยมด้วยนะคะก็ขอเชิญญาติโยมคุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะมีมาแปดปีแล้วล่ะคุณลูกแปดปีแล้วแล้วก็ คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้ใ<ช>เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะอของแม่แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ,ะอ,อ่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแลวเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกมันลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเอออ่พยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี่ย มันตึงตึงแล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ดังกึบกับกรึบกรับนาะคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ยังไงคะของปน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กอะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น บุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่สามดีขึ้นเยอะเลยซองที่สามนะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่แค่ทานแค่3เก่อ3าซองค่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเขีาเป็นยังไงนะคะมดีขึ้นมากเลยละอ๋อดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเ่รางอได้นล้คุณแม่ลองงองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไวขึ้นเดินได้ได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยเจ้าค่ะผลลัพธ์สุดยอดมากเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวกลาจะลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากเลยค่ะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเอาคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้้้าาองนนํ ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยกตันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมัน <ฆะ S 1> มันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ,<ฆ>ะขอเชิญเลยนะคะ,<ฆ>ะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลน,นะคะแล,แล้วดีขึ้นเนาะ ่าเดี๋ยวก่อนเลยนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่ไรคะกัญจนาค่ะที่กัญจนาเนาะผมสมพานตะบิีครับที่สมพานเนาะออทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเหรอประมาณ2ปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวสิบปัทธีบูรตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่ายฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเข่านะครับ่เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงข้อเอวนะครับครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งได้พันธีบูญมากินค่ะคันเห็นผลเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง อค่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไขยห้างได้ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะค่อยๆลองลองดูนี่ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิเท่านั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดมันตึงแล้วมันแล้วแลวที่หลังอ๋อแล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ อาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยแต่ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข่ห่างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สันธ์บอกว่าอวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์จเจนแบบนี้ก็เลยบอกก่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาก,การปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบรรันเอวเวลาเรานั่งสักพ้าน,นานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาก,การแสบแบบเสียวแป๊บๆอตค่ะอืมค่ะทรมานมากทารมานมากก็เราให้ที่สัมพันธ์ฟังแล้วที่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะแนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ย่ะโทรบอกอดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะตอนรานมากผมรูวอเหมือนกับที่แกเล่าให้เัล่าก็เลยแนะนำให้กินก็ได้ยินจากพวกนี้ก็ดีใจดีใจมากมากเลยครก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สุพันธทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แ,<ส>แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์ลลแฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ก็เพราะ,าระ,ะแกเดินแกเดินเยอะ,ะเดินทํางานค่ะ เดี๋ยวเดิเนทางานเ,เนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความพึับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู<ฆ>ความพึับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าวปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับใครไปซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากมากนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุลนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุญนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าอ๋อหัวเข่าเนอะแขนสอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันมบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลําบากเดินลําบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะสาปีเป็นมาสปีเล้วใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าเขาป่าแต่เขาเขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ ถือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค่ะก <laughs> ลัวจะถึงวันต่า,าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนเฟนเขาบอกว่าจะเพิ่งพานะค่ะ <laughs> เลยเลยมาหาปิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูลค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไงบ้างคะก็รู้สึกว่า กินวันแรกก็ก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับขอซองที่สามซองที่สี่เอ๊ะพวกกับแฟน่ะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆมนลุ้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเพราะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่ กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงๆด้วยอ้ใช่จริงด้วยพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะพอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่ากล่องที่สามว่าง่กินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอ้โหปวดรับสุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นมากพี่ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ช้วยใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลงขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ขึ้นได้เนาะขึ้นได้สบายเห็นมคะเมื่อก่อนขึ้เด็กทรมารต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได ตอนนี้คือเดินคือได้สบายไม่ต้องแล้วปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยเมาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่านะดีใจมากที่มาเจอดีบูุญคิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผม ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอด,ด,ดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลย <c oughs> นะคือสองข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผม,ป,ม ق, ปวดประมาณสองเดือน <c oughs> ผมก็รู้แล้วว่าว่า,ข,า <c oughs> ข่าเสือ่อมครับข่าเสื่อมพนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะ <c oughs> คือเปิดดูก่อนว่าม <c oughs> ันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทาง แพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ,ไป,ไ,ปบไปนวดบ้างไปทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะนแล้วเห็นตัวโฆษณาดิบูลจากช่องทางไหนคะช่องทางยูทูบ <YouTube S 1> เนี่ยค,ครับยูทูบเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยทานเรื่อยแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยห่ะชุดหนึ่ง กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบ<า>ปิดทึเลยห,ย,หยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์ะโอ้โห,โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามผามก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยขุก็ให้เต็มร้อยะครับโโก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุญแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ